วันนี้ชุดคู่เลยยัง
ชุด
อ่าฮะ
ไงคะคือแบบว่าเนี่ยคือแบบตั้งใจเลยใช่ไหม
คือจริง
แม่ขอบคุณที่อุตส่าห์ช่วยชมนะ
ขอบคุณค่ะ คือจริงๆ ช่วงหลังๆมายรู้สึกว่ามายชอบเสน่ห์ของผ้าไทยมาก และจริงๆ ทุกวันนี้ก็มีทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่ค่ะ ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเราอ่ะอยากจะเริ่มแบบเหมือนเป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนอะจริงๆ ผ้าไทยสวยมากจากหลายๆ จังหวัดค่ะ วันนี้ก็จริงๆ เป็นผ้าที่ได้มาจากนครราชสีมาโคราชค่ะวันนี้ แล้วก็ออกแบบเองกับเพื่อน แล้วก็ตัดเย็บเอง เพิ่งตัดเสร็จเมื่อวานเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือสำหรับงานนี้เลยด้วยเลยป่ะชุดเนี้ย
ใช่จริงจริงๆชุดนี้ตั้งใจทำมาเพื่องานนี้เลยค่ะ เพราะว่าธีมสีงานตอนแรกเขาเป็นน้ำเงินขาวค่ะมายก็แบบลองออกแบบเผื่อพี่การเราก็กลัวพี่การว่าถ้าจะใส่เป็นแบบทางการไปก็จะไม่มั่นใจก็เลยลองปรับให้มันดูแบบดูสนุกขึ้นดูวัยรุ่นขึ้นค่ะ
สปอร์ตสปอร์ต เย็บเองนะ
เย็บเองหมายหมายความว่ายังไง
ไม่ได้
เขาเย็บเอง
เย็บ
มันดูหลวมหน้าท่านนี้
เออ ไม่ได้ทำเองค่ะแค่
นึกว่าเหยียบจักร
เย็บใจเลยนะ
แล้วสงกรานต์ชอบไหม
ดีครับมันดูสปอร์ตดีแล้วผมว่ามันแบบใส่ไปงานได้อะไรได้แล้วแบบ เนี่ยดีครับมันดูสปอร์ตเราดูดูวัยรุ่น
ฝากชื่อแบรนด์
เพราะบางคนพอพูดถึงผ้าไทยคนก็จะแบบกลัวมันจะเชยกลัวมันจะแบบ
คล่องแคล่ว
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็ยืนยันได้ว่าเราใส่แล้วหล่อเลย
อ่า โอ้ไม่ไม่ก็ไม่ถึงกับหล่อครับแต่ว่าใส่แล้วมันก็มั่นใจอ่ะนึกออกไหมครับมันดูมันดูแบบวัยรุ่นดีผมชอบใช่ครับ
อ๋อ
หล่อไหมคะพี่ๆให้เพื่อนๆทางบ้านตอบดีกว่าก็ ขยับกลางเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะโอเคค่ะ
แล้วอันนี้คือเป็นนายแบบ
ครับ
นายแบบให้ค่าตัวไหม
ไม่ ยังยังไม่ได้ให้เดี๋ยวรอขายได้ก่อนยังไม่ได้เปิดขายเลยค่ะ
เมื่อกี้พี่ไมค์บอกว่ามันมีช่วยชาวบ้านด้วยเหรอ
ค่ะ
คือยังไง
คือจริงๆตอนนี้ไม่มีเหมือนเริ่มหาแบบว่าซอสอะค่ะถามไปตามจังหวัดต่างๆที่เขาช่วยเหมือนเหมือนป้าๆที่เขาเหมือนตัดเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีล่าสุดเหมือนเพิ่งโทรไปคุยกับที่จังหวัดมุกดาหารแล้วก็จะเริ่มหาเรื่อยๆเพื่อหาผ้าไทยสวยๆอะค่ะมาทำเป็นแบบประยุกต์ที่ทำให้วัยรุ่นสามารถใส่ได้ใส่แล้วแบบรู้สึกมั่นใจไม่รู้สึกว่าเฮ้ยใส่แล้วมันจะดูมีอายุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง
ดีไซน์เราก็คือแบบ
นี่ดีไซน์วันนี้ก็คือเอาขนมาเป็นแบบให้มันดูมีความแบบ
อ่า
modern ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้ดูสนุกขึ้น
ก็ออกเองออกแอลออกแบบเองหมดเลยไหมฮะ
ออกแบบจริงๆมันมี partner ค่ะ ก็เหมือนช่วยกันดูแบบ จริงๆอะทำแบรนด์ชุดอยู่แล้วชื่อว่า Savvy ค่ะ แล้วก็อันเนี้ยก็เลยเหมือนเอาเปิดอีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Silky Savvy เพื่อจะนำผ้าไทยอะเข้ามาประยุกต์กับแบบเสื้อผ้าที่มี
อันนี้เรามีช่องทางจำหน่ายยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ในออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีหน้าร้านอยู่แถวพระรามสาม
อืมก็คือแล้วราคาน่ารักไหม
ราคาก็ยังไม่ได้คิดเลย
<laughs> น่ารักราคาน่ารัก
แต่จริงๆน่าจะน่ารักค่ะ เพราะว่าจริงๆ เราก็จะดูจากต้นทุนผ้าเนอะแล้วก็ไม่ได้บวกค่าตัดเย็บเยอะมายรู้สึกว่าอยากทำให้ทุกคนสามารถมีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยได้ แล้วก็ใส่แล้วมั่นใจ จริงๆแบบจะสามารถตัดตามไซส์ของเราได้เลยค่ะ
หลังจากนี้ก็คือจะเห็นมายด์สงกรานต์ใส่เสื้อคู่เป็นลายเป็นชุดไทยบ่อยๆแล้วใช่ปะคะ
พี่การจะใส่กับกูไหมอะ
ไปได้แต่
<laughs> ค่ะ
เออ พี่การมีแนะนำเรื่องธุรกิจกับพี่ไมค์ไงบ้างไหม
ก็เรื่อยๆครับก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แนะนำอะไรมากก็เขาขยันอยู่แล้วก็คอยแบบว่าให้กำลังใจมากกว่า
เออ
แล้วคอยแบบว่าเห็นอะไรที่ที่เราผ่านมาแล้วแล้วเรารู้ว่ามันไม่ work ก็คอยจะคอยจะ
จะเป็นลมไหม
ส่งต่อประสบการณ์ให้มากกว่า
อืมกลายว่าตอนนี้เขาก็เป็นนักธุรกิจเต็มตัวเลย
ครับเขาชอบทำเขา แม่ค้า อยู่แล้วครับเขาชอบขายของอยู่แล้วใช่
ธุรกิจตัวที่เท่าไหร่เนี่ยไม้ไม้ทำธุรกิจเยอะมาก
ตัวนี้เหรอ
เยอะมาก
เยอะเกินเยอะเกิน
แต่ว่าแต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบมีที่มี partner ที่ถนัดค่ะไม้ก็อาจจะไปเสริมด้านแบบ marketing อะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะใช่
อ่าขอให้ปังๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขัอบคุณค่
ขอบคุณคร บ
เรื่องคลิป
ะ
ครับ
ล่าสุดน่ารักมากเลย คนแชร์กันเต็มเลยกับน้องปีใหม่
อันไหนอ่ะอ๋อปีใหม่เหรอ
อ๋
อันนั้นคือ
อ่า
อ
ยังไงกันคะเราทำคอนเทนต์รีวิวอาหาร
ชอบเขาชอบเขาชอบอยู่แล้วเขาชอบทำรีวิวแล้วเขา ไปเขาขอทำอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาเป็นแบบได้ดูคลิปไหมครับ
เออ
เขาท่าแบบท่าทางอะไรเขาเยอะมากเขาเป็นแบบว่า เป็นเขาจะเป็น influ ได้เก่งกว่าผมเยอะเลยใช่
อ่าแสดงว่าคือ professional เลยใช่ไหมปีใหม่
ใช่เพราะเพราะเพราะเหมือนเขาทำที่เราแล้วเขาแบบเขาไม่เขินเลยแล้วเขาก็มีมุกมีท่าทางอะไรของเขาตลอดใช่
เราเคยเห็นลูกสาวเวอร์ชันนี้ไหมคะ
อ๋อประจำ
เอาไปจ้ะ
<laughs> ตัวแสบแล้วตอนนี้
อ่า
ใช่ ครับ
วันนั้นก็คือได้ train เห็นว่าได้ train ได้อะไรน้องไหมหรือว่าเขาก็แบบปล่อย
ไม่เลยครับอันนั้นเขาเขาทำของเขาเองหมดเลยใช่
อันนั้นคือเป็น moment หนึ่งที่มายก็ไปด้วยเนาะหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักดีนะเข้ากับน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออเข้ากับน้องได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะขอบคุณมากเลยแบบดีใจมากเพราะว่าจริงๆน้องน่ารักมากค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไหมว่าเดี๋ยวเก่งกว่าพี่สงกรานต์แน่นอน พูดคล่องไม่ต้องไม่ต้องจริงๆไม่ได้ train อะไรน้องเลยค่ะน้องแบบเก่งเองเลยค่ะใช่แล้วทำ
เขามีแบบชวนเราไปทำคอนเทนต์อื่นๆอีกไหมพี่ไมค์
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มี plan เลยนะคะใช่
ปกติเจอกันบ่อยไหมคะแบบนัดนัดนัดน้องเจอน้อง
เจอกันบ่อยไหมก็จะเจอพร้อมพี่สงกรานต์ค่ะส่วนใหญ่พี่สงกรานต์ก็จะนัดทานข้าวแบบ ทุกวันหยุดอะไรแบบนี้ค่ะ
เวลาเจอกันเราแลกเปลี่ยนเราแชร์เรื่องอะไรกันมากกับน้องปีใหม่
ลาบูบู
ส่วนใหญ่หนูเอากล่องจุ่มไปแบบเอากล่องจุ่มไปฝากน้องอะไรอย่างงี้น้องก็จะชอบค่ะ
เห็นเราซื้อไปยกแพ็คเลยอ่ะอันนี้คือแบบตั้ง่ใจจะไปเอาใจน้องเลยไหมคะ
ใช ใช่ก็ก็ตั้งเวลาคือมายรู้สึกว่าเวลาแบบเห็นเด็กๆเวลาเขาได้อะไรแล้วเขาดู appreciate และดีใจกับมันมากอะคือเราเห็นเราก็มีความสุขด้วยก็ตั้งใจเตรียมไปให้ค่ะใช่
แล้วสงกรานต์รู้สึกไงบ้างพอทั้งไมค์ทั้งน้องปีใหม่เนาะแบบเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับก็ดีครับก็น่ารักดีครับแล้วเขาก็เหมือนแบบ คุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเวลา เดี๋ยวนี้เวลาเขามากับผมแล้วถ้ามาไม่มาเขาก็จะถามว่าพี่มายอ่ะพี่มายอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าติดไมค์เหมือนกันนะมีถามหา
ครับเขาก็เพราะเดี๋ยวนี้น้องปีใหม่เขาเริ่มแบบ เข้าร้านเสริมสวยแล้วแบบ
เออ
เขาแบบอะไรครีมเคิร์มอะไรของเขาไงบางทีมีอะไรเขาจะถามมาอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อเข้าใจภาษาวัยรุ่นไหมคะตอนนี้
อ่าพอได้พอได้ครับเพราะเดี๋ยวอย่างเวลาไปถ่ายคอนเทนต์เนี่ยเวลาผมถ่ายอย่างเงี้ยเขาก็จะเอากล้องมาบอกไอ้มุมแบบนี้มันมุมแก่แล้วต้องดูมุม
อ๋อ
ใช่
ได้ยินคำว่าแก่จากลูกสาวแล้วแบบเป็นยังไงบ้างใจหล่นไหม
ไม่ไม่ครับชิวๆครับชิวๆชิว
ก็คือการว่ามายก็มาเป็นเติมเต็มวัยสาวเอ้ยเขาเรียกอะไรน้องเป็นสาวแล้วก็มาคุยเรื่อง
ไว้สาว ใช่ค่ะก็
เออให้น้องใช่ไหมเป็นที่ปรึกษา
ใช่อาจจะคุยแบบสนุกวันนี้เขาอยู่กับคุณพ่อเขาก็จะไม่รู้คุยอะไรกันเนอะผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็คงเหมือน feel พี่สาวไหมว่าเหมือนแบบ หนูก็เนียนๆกับน้องได้อะไรเงี้ยค่ะคุยกับน้องใช่
แสดงว่าถ้ามีเวลาเราก็อ่านัดเจอกันเรื่อยๆบ่อยๆ
ๆครับ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโหพี่
เดี๋ยวขอซับหน้าแป๊บนึงนะคะ
ครับ
นะคะ